เฉพาะรอบนี้เท่านั้นค่ะรีบขึ้นมาเลยค่ะ อีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ
อ่ะแล้ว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 ใครมีใบเสร็จ
คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายขึ้นมาเลยค่ะ
ใครมีใบเสร็จใบเสร็จกับเอามาเลยค่ะคุณขึ้นมาคุณซื้อรุ่นอะไรคุณ เอามา Nexus 4มาให้ขึ้นมาค่ะคุณอ่ะ
ถือใบเสร็จเดินขึ้น มาเลย
เอาโอเคใบเสร็จไม่มาไม่เป็นไรถือถุง TG ขนาดนี้เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันก่อนชื่ออะไรกันบ้างชื่อคุณเพราะมากเลยค่ะคุณคะ
เออ ยังค่ะคุณพี่
คุณยังไม่ได้พูดเหรอทำไมคุณพูดช้าจังเลยคุณก็รู้ที่เป็นคนไฮเปอร์ชื่ออะไรคะคุณ
ชื่อปอค่ะ
คุณปอนะคะคุณอะไรคะ คุณอีท คุณตาค่ะสองท่าน อ่ะพี่คะ
ไม่มีชื่อครับ
พี่คะ
พี่ไม่มีชื่อ
โทษนะคะพี่เดินด้านหน้าเลยค่ะพี่คะขอให้มีทุกอย่างคุณพี่มีทุกอย่างมีใบเสร็จมีโทรศัพท์ยกเว้นอารมณ์ร่วม
ชื่อเหรอคะ เอาใหม่ค่ะ
คือคุณกำลังเล่นเกมอะไรของคุณให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะให้โอกาส
ค่ะ
ชื่อไผ่ครับ
อะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ
ไผ่ครับ
พี่ค่ะ
อ๋อ
พี่ลืมพาพวกมาที่นี่
พี่มีเพื่อนมาไหม ถ้าพี่มีเพื่อนหนูเดาว่าเพื่อนรักพี่มากพูดจริงพูดเลยอ่ะผู้ที่ได้รับรางวัลไปเป็นพี่ไผ่ค่ะพี่รับตุ๊กตาตัวเล็กเลยยินดีด้วยค่ะขอถ่ายรูปหน่อย
พี่อีทเชิญด้านนี้เลยค่ะพี่อีท
พี่ด้านหลังเลยค่ะพี่ถ่ายรูปหน่อยจ้าพี่ถ่ายรูปรับราง
ด้านนี้
ให้น้องหมีเอาเสื้อคุณเมนพีชยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้น้องมีนก็จบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ยังค่ะ
ขึ้นมาสวยกว่าเราโมโห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โมโหเลยขึ้นมาทีเราดับเลย
ค่ะ
จากที่ปกติขี้เหร่อยู่แล้วทุกวันนี้อยู่ใกล้น้องมินเหมือนพิการยังไงก็ไม่รู้เหมือนพิการซ้ำซ้อนด้วยนะอ่ะน้องมินค่ะนะคะเดี๋ยวทักทายแฟนๆนิดนึงแฟนๆมารอนานมากนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็สวัสดี
มีป้ายไฟด้วยอ่ะ
ค่ะสวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ มีป้ายไฟด้วย แล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังอยู่ในแถวๆนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็มาในฐานะ Presenter Cherry Mobile ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวน
เอาอย่างนี้ละ ค่ะ อย่างนี้แล้วกันค่ะ
ค่ะให้นั่งก่อนให้นั่งก่อน
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนดีไหมคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้นั่งเลย อ่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ของ Cherry Mobile ใช่ไหมคะน้องมีนใช้รุ่นอะไรอยู่ของตัว
ค่ะ
Cherry Mobile ค่ะ